โอเคค่ะ
ก็ยังอร่อย
ทำไมคนดูเยอะจังเลยอ่ะแม่แป๊บเดียวเองอ่ะหกร้อยกว่าคนแล้ว
มันกลิ่นมัน
จะอยู่มันก็เป็นพัน
เมื่อวานหนูไลฟ์สองพันนะ
ดีไม่งั้นเด็ก
เอ้ยเมื่อเช้าเมื่อเช้าแม่ไลฟ์ไปอยู่กับน้าปิงปองสองพันเลย
ปิงปองไหน
น้าปิงปองอ่ะ
ปิงปองไหนอ่ะ
ทุกคนไปดูดีว่าราวีด้วยนะคะ
อ๋อปิงปอง เขาดูอะไรเขาดูอะไรเขาอยากดูอะไร
เขาอยากดูเรา
เขาอยากดูพวกเธอร้องเพลงเปล่าเขาชอบดูพวกเธอร้องเพลง
ไม่วันที่สิบเอ็ดใครมาดูเราบ้างอะกี่คนแล้วอะนะเนี่ย
ถามดิ
นายหนิงโพสต์เข้าไปในด้อมได้ไหมอะหนูอยากรู้ว่ากี่คนไป
ได้เดี๋ยวนะหนิงถามให้
ร้องเพลงมันแสนดี
ไม่
ไออยากเต้นโชว์แม่เขาจะได้เห็นว่าเรา
เดี๋ยวเราค่อยไปหนูขอกินข้าวก่อนแรง
โอ้ยเราพอกินอ๋อ
ทำไมนิลินหน้าบานอย่างเงี้ย
ไม่ได้หน้าบาน Excuse me mom แม่
แล้วเอออุ่นแล้วก็อุ่นน้ำใส่นะ
ใครนะ
มันจะได้
เขาเป็นผู้หญิง
ใครวะ
อ๋อ
ที่
จีบลูกฉัน
ไม่หยุดเงียบเงียบ มี
กินหมดไหมเนี่ยสองคน
มี
เกียงไม่เหลือ
ไม่เหลือ
เออ
หนูเสน่ห์แรง
เสน่ห์แรงไปถึงสาว
ทุกคนค่ะเราจะมาทุกคนต้องถาม question ให้เรานะคะ เพราะเราอยากตอบ
เราจะได้สั่ง
เจ็บขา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 
ๆหายเจ็บแล้ว
สวัสดีครับอาม่า
เลือด
แม่หนิงสวยมากมามีมีคนชมว่ามามีสวย โอเค เขาไม่ได้ยิน
เดี๋ยวต้องเก็บการ์ดไว้ค่ะ ดูดีเลยอะ
ต้อง
เป็นดอกไม้ที่ดูเก็บได้แหละแบบ
ชีสั่งจากไหนมาวะ
ใครให้
เซนา
มามีแม่มามี
นู่นบอกแล้ว
มามี
เดี๋ยวเราให้ป้า
คุณแม่คะ
เดี๋ยว
คุณแม่ มีคนเขาบอกกับมามีว่าสวัสดีครับแม่ยาย
ตบปากให้ฉันไม่ได้แม่ยายเธอ
เขาบอก
ใครยะ
เขาบอกแม่ว่าสวัสดีครับแม่ยาย
ใคร
คนนี้
กวนประสาทบล็อกเลย
คนนี้
เพื่อนเล่น
นี่ไงนี่ไงสวัสดีครับแม่ยาย
ใครใครเขียนชื่ออะไร
P U
เพื่อนเล่นเหรอ ฮะ เพื่อนเล่นเหรอ ใครแม่ยายใคร เพื่อนเล่นเหรอ บ้าเปล่า ไหนดูดิ
ไม่เขาไม่ได้สวัสดีดังนั้นเขาสวัสดีแม่กับยาย
ยายไหน
ไม่ใช่
นั่นไงเมื่อกี้ยายเข้ามาในไลฟ์
แม่ยายไหน
แม่ยายคือ you don't know what it means?
No.
แม่ยาย what do you mean?
Mother-in-law.
Mother in law เพื่อนเล่นเหรอ แม่กับยายหรือเปล่า หรือแม่ยาย ถ้าแม่ยายนี่เพื่อนเล่นป่ะ ไม่ใช่เพื่อนเล่นนะ ใครเพื่อนเล่น ไม่บ้าบอ รู้จักฉันน้อยไปแล้ว มีเงินเท่าไหร่ฮะมาจีบลูกฉันอะ
โอ้ my god พอนายหนิงโยด นายหนิงพอเขาอาจจะเขา
จีบ จีบลูกจีบหลานฉันเหรอ
รอเขาตอบก่อนเขาอาจจะพูดแม่กับยายก็ได้
แม่ยายจริงๆเนี่ย
เพื่อนเล่นเหรอ
อย่างนี้ต้องด่า
เออมาอาม่า อาม่ายังบอกเลยแบบนี้ต้องด่า
อย่างนี้ต้อง
เดี๋ยวเจออาม่าขึ้นมาอีกคนนึงอะทะลึ่งเออม่ามาบอกเลยทะลึ่ง เพื่อนเล่นเหรอ
ด่าคนคนดูเป็นพันเลย
ฮะ แสนดีบอกรอเขาตอบก่อน
น้องเขาตอบเออค่ะหนูเขาน่าจะหนีไปแล้ว
อย่ายอมเอออย่ายอมคือใครใคร ใครอย่ายอมหมายถึงหนิงอย่ายอมเหรอหรือใครอย่ายอม
ไม่หมายถึงเออเออ
เพื่อนเล่นเหรอ มาม้ากับอาม่าโหดเหมือนกันค่ะ
แม่ใจเย็นๆคนนี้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 
แม่ใจเย็น เล่นหนิงก็ไม่ว่าอะไรนะเว้ยเล่นลูกเล่นหลานหนิงระวังนะเว้ย อยากหาที่ระบายอารมณ์อยู่
อุ้ย
ซอดอ my fan cam I miss you ใช่ I miss you too เด้อ
I I miss you I want to you shoot my fan cam
ใช่ I miss you too เด้อลิตา
ลูกหลานอะไรนะอ่านดิ
ลูกหลานเด้อลูกหลานเรามาพูดแบบนี้เสียหาย หมดแบบ
ถูกเห็นไหม เออ
คนไทยด้วยกันอย่าไปยอมค่ะแม่
ปะลุย
อ่ะ
อ่ะ
พี่พลอยช่วยหาสถานที่บ้านคน
แม่โหดมากพ่อจะโหดขนาดไหน
อยากเจอปะล่ะ
เขาน่าจะออกไปจากไลฟ์แล้วนะนี่
ไม่ จะบอกว่าอะไรรู้ป่ะถึงฉันจะตีกับจินน่ะแต่ถ้าเรื่องลูกอะฉันแท็กมือกันนะเว้ย
หมายถึงแบบถึงพ่อฉันนั่นน่ะ
ใช่
ถึงคือหมายถึงว่า
ฉันแท็กมือกันหมดอะ จะแสนจะเฟียสจะโอจะปะจะจะจินจะฉันแท็กมือกันหมดเลยจ้ะ
ไม่คือคือหมายถึง คือคือหมายถึงว่าแม่กับพ่อจะทะเลาะจะตีกันตายเท่าไหร่แต่ถ้าเรื่องหนูอะแม่กับพ่อโอเคด้วยกัน
ถูกเฟียสกับโอเขาก็แท็กมือกันแล้วจะลองเจอดิเฟียสโอหนิงจินน่ะอยากเจอปะล่ะ
แล้วแม่แล้ว แล้วจินมาจากไหน โทรไหมแน่เดี๋ยวโทรให้เลยเนี่ย
ไม่ต้องเขียดคุย
เดี๋ยวจะคุยเอง
ไม่
อืม อย่างนี้อ่ะ คือเรียนอีก
เรียนอะไรจ้ามาร์ช
เรียน artist training ไงลิตา
เต้น
อ๋อ artist training
อะไรแม่เปลี่ยนมูดเร็วมาก
Artist training
artist ไม่ใช่ artist trainee นะคะ artist trainee
artist training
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 เออแม่วันนี้เก๋มันไลน์มากวนตีน
Training
เรื่องอะไร
มันบอกว่า ตั้งนานแล้วที่หนูเขียนไปหามันบอกว่าอยากได้แมวคืนแล้วเขาบอกมาเอาได้เลยค่ะแต่พ่อหนูก็เลยเขียนกลับไปบอกว่าเออปีนึงแล้วยังไม่ได้คืนเลยค่ะรู้ว่าเลิกกันแล้วนะคะฮ่าฮ่าหนูเขียนแบบนี้ น่ารักมากค่ะพี่หนิงอะไรอะไรนะ พี่หนิงไลน์ไลน์ขายของหรือเปล่าคะไม่ไม่ not today ค่ะ วันนี้เลื่อนมาเจอพี่หนิงโกรธ
ค่ะ
แต่ที่จริงเขาเป็นคนดีแม่ไม่เอาแม่อย่าไป
ค่ะ
แม่ไปไม่ได้หนู
ไม่ฉันเธอจะไลฟ์เธอก็ไลฟ์ไม่
ไม่หนูรักแม่แม่อยู่กับหนู แสนดีนิรินคนสวยเต้นเก่งด้วยค่ะคุณนะคะ สวัสดีค่ะพี่หนิงเห็นไหมเขารักแม่
ตรงไหนเต้นเก่งตรงไหนหรอ
ใครหนูเหรอ
เออหรอ
ไปเวียด
แม่หนิงบอกหนูเต้นไม่เก่ง
แม่พี่เขาถามว่าไปเวียดนามวันไหน
หรอ tomorrow ค่ะยูเต้นเก่งเหรอยูเต้นเก่งเหรอตรงไหนอะ
พรุ่งนี้ ไม่เก่งไม่เก่งเลย
หรอ
เต้นไม่เป็นด้วย
เต้นอะไรน่ะ
งูงูปลาปลาสองคนนี้ไม่เรียกว่าเต้นหรอกดิ้นดิ้นอะไรก็ไม่รู้
เออเจ็บ นิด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 เจ็บฮะ
เจ็บนิดนิดนิดนะเจ็บนิดนิดนะ
รู้จักเหรอแม่รู้จักเพลงนี้เหรอ แม่รู้จักเพลงนี้เหรอ รู้จักได้ไง
เอาก็เพลงยุคฉันน่ะใช่เออจะถามดูดิ
เจ็บนิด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 เจ็บนิดนิดนะเจ็บนิดนิดนะเจ็บมันหมดกันนิดเดียว Is that your daughter, Miss Ning? She's so beautiful, just like her mother. <laughs> ขอบคุณค่ะ Thank you. พี่หนิง ลองเต้นกับพี่ย่า
เรียกนาธัญญามาเลย
คิดถึงพี่หนิงกับคิดถึงธัญญากับหนิงไหมคะ
ที่ถึงสัญญากันหนิงดูแสนกันนี้นี่แสนไปก่อน
เว้ยพรุ่งนี้ไปแฟนมีตนะหนิงคนเดียวหรือนายาด้วย
พี่หนิงเต้น
นั่นคนเดียวนั่นคนเดียว
อ้าวเหรอทำไมอ่ะ
เขาบอกนิลินได้เจอพี่เข้มยังคะยังค่ะ พี่เข้มแบบแบบนอนตอนหนูโทรไปหาเขาค่ะ หนูโทรไปคุยกับเขาวันนี้เขาเขาเขาดูง่วงมากๆเลยค่ะ
เต้นให้ดูหน่อยขอสักแสนห้าใจก่อนแล้วจะให้เต้นให้ดู
ขอสัก
แสนห้าใจ
อ่ะฮะ
ตอนนี้ เจ็ดจุดเจ็ด เค ไม่มีทางถึงเลย เจ็ดจุดเจ็ด เจ็ดจุดแปด ขอหมื่นห้าหมื่นห้าใจก่อนค่ะ
นิลินอุ้ยมันมีหนูรักพี่คนนี้อ่ะ
ทำไมอ่ะ
พี่กัสเขาถามหนูว่านิลินเจาะหูตรงไหน หนูรักเขา โอเคค่ะ so หนู <laughs> หนูชอบรีวิวหูตัวเอง so หนูจะหลบอันแรกแล้วก็หลบอันที่สองอันนี้
มันบ้า
หลบเลยวะ
นะคะ แล้วก็ conch ตรงนี้ แล้วก็
หูฉันตันหมด
helix นะคะ หนูเจาะสี่รูข้างนี้ แล้วข้างนี้ก็มีหลบหนึ่งหลบสองครับ ประมาณนี้ เจ็บแต่สวย
หนูป้าอุ่นก็มีใส่แล้วนะ
นอ
ได้ค่ะป้า
แล้วก็เปิดกระเป๋าให้ป้าหน่อยป้าเปิดแล้วมันไม่
เก้าแปดเก้าเลยคะ
แปดเก้าเปิด
เก้าแปดเก้า
เปิดแล้วเนี่ยเก้าแปดเก้ามันไม่ออกอะไร
สองแปดสี่
อ๋อสองแปดสี่
มามีต้องกี่ใจเราถึงเต้น
ขอหมื่นห้าพันใจ
เก้าแปดเก้า
นี่ไงจะถึงแล้วเนี่ย
เธอต้องเต้นจริงๆนะเนี่ย
โอเค หนึ่งหมื่นห้าพันนี่ไงถึงแล้ว อ๋อ ยังไม่ถึงค่ะ ถึงแล้วถึงแล้วแม่ถึงแล้ว
ทุกคนทุกคนไปดูน้องไปดูน้องเต้นวันที่
สิบเอ็ดสิบเอ็ด
สิบเอ็ดเดือนหนึ่งที่ Central
ชิดลม
Central ชิดลม
แม่นี่ไงหมื่นหมื่นหกแล้ว
ขอเรียนเชิญทุกคนนะคะงานเป็นงานฟรีใช่ปะ
อือฮึใช่ไหมใช่ใช่
เดี๋ยวเรามาอัปเดตกันใน Open Chat กันอีกทีหนึ่งใช่
ไหม นิลินเล็บสีอะไรคะ สีแดงค่ะ
เดี๋ยวไปเต้นให้ดูหน่อยปะ
Which part of piercing hurts the most?
เต้นได้เรื่องกันปะเนี่ย
อันนี้ this one hurts the most.
ฮะ
อืม
พวกเธอเต้นได้เรื่องกันปะเนี่ย
Grace Grace อันนี้เจ็บสุด.